ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วหลายวาระ พระปิดตาจัมโบ้ของพระราชมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโบ หรือเจ้าคุณพัฒน์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดห้วยด้วนทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ พระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อพัฒน์ชุดนี้จัดสร้างโดยทีมงานพี่เสือภายใต้การนำของป้อมสกลนครและนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจผู้สร้างตำนานพระผงของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปและหลายรุ่น ที่ผ่านมาทีมงานพี่เสือสร้างปรากฏการณ์ความโด่งดังให้กับพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งจนกลายเป็นกระแสยอดนิยมไปแล้ว ตามมาด้วยพระปิดตาจัมโบ้สองฉลองอายุวัฒนมงคล101 ปี เพื่อร่วมสืบสานตำนานพระปิดตาจัมโบ้สองของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองกรุง และร่วมเผยแพร่บารมีหลวงพ่อพัฒน์ คุณนิพัฒน์สมาร์ทอิมเมจกล่าวว่า ตำนานพระปิดตาจัมโบ้สองเกิดจากความเมตตาของหลวงพ่อพัฒน์ให้ทีมพี่เสือจัดสร้างในวาระครบรอบอายุวัฒนมงคล101 ปี หลวงพ่อพัฒน์เมตตากดพิมพ์นำฤกษ์ด้วยตัวท่านเอง พร้อมกับเปล่งวาจาสวดพระคาถาให้ผู้ที่ได้ครอบครองบูชารวยรวยรวย ไม่มีจนอีกด้วย กล่าวสำหรับพระปิดตาจัมโบ้สองจัดหนักจัดเต็มเข้มขลังด้วยสุดยอดมวลสารศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีคุณหนุนนำมากมาย รวมสารพัดว่านเน้นๆพร้อมมวลสารมงคลแน่นๆเช่นเกศาหลวงพ่อพัฒน์จีวรหลวงพ่อพัฒน์ คำหมากที่หลวงพ่อท่านเมตตามอบให้ และว่านต่างๆที่เสกพระคาถาเรียบร้อยที่สำคัญคือมวลสารหลวงปู่โต๊ะแท้ๆที่ได้รับมอบจากเอ็มหัตถเทพ เซียนพระที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายตรงหลวงปู่โต๊ะยืนยันการันตีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พิธีพุทธาเทวาภิเษกไม่ธรรมดามากถึง4วาระ เริ่มจากวาระที่1วันที่17มิถุนายนพ.ศ. 2565 ณ มณฑลพิธีวัดห้วยด้วน วาระที่2วันที่7กรกฎาคมพ.ศ. 2565 ณ มณฑลพิธีวัดห้วยด้วน วาระที่3วันที่23กรกฎาคมพ.ศ.
2565 ณ มณฑลพิธี วัดประดู่ฉิมพี วัดหลวงปู่โต๊ะกรุงเทพ วาระที่ 4 วันที่ 23 กรกฎาคม พศ 2565 ณ มณฑลพิธี วัดห้วยด้วน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม ท่านเมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เต็มทุกพระคาถา พระปิดตาจัมโบ้สองนามนี้นักสะสมจำไว้ให้ดี ไม่เหมือนใคร พิมพ์ใหม่สวย บล็อกใหม่คมชัดลึก มวลสารชั้นครูตัวจริง เป็นเอกสิทธิ์รูปแบบของทีมพี่เสือ ถือว่าเป็นที่สุดอีกรุ่นที่ควรค่าแก่การอาราธนาขึ้นคอ พกพาบูชาติดตัว เชื่อว่ามีอนาคตเล่นหานิยมกันแน่นอน
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse
นั่นแหละท่านจะไม่ปวดหลังครับ ถ้าท่านนั่งเมื่อไหร่หลวงปู่ก็ต้องพยายามก้มลงไปเพื่อพรมน้ำมนต์ให้ท่านก็จะปวดหลัง